มาพี่น้อง วันนี้จะมีเมนูอะไรบ่าวบาส ของให้เลือกเยอะแยะเลย อะไรอีหยังนอกบ่าวบาสนี่
ว่าสิเอาไป
ไก่ครึ่งตัว
ครับเอาไก่เครื่องโตนี่ไป เฮ็ดแกงอ่อมครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดอ่อมไก่บ่
อ่อมไก่ ไป
ไป
ตอนนี้แหละครับพี่น้อง ใส่สมุนไพรหลายๆเนาะ
ผักเยอะๆ เพื่อสุขภาพ เอาลงมาข้างล่าง
หนึ่งชิ้นครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับ อีสานสายเลาะ channel นะครับมื้อนี้ก็นี่ครับ บ่าวบาทไปเลือกวัตถุดิบมาเองกับมือนะครับ อยู่ตลาดพุ่นละครับ ไก่เครื่องโตเด้อพี่น้องเป็นไก่พันธุ์ครับผม ว่าสิมาอ่อมสู่พี่น้องกินนี่แหละครับ นี่ก็สิเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ขาดบ่ได้ในการ แกงอ่อมพี่น้อง ผักชีลาวครับ ผักชีลาว มัดละ2 บาทนะครับนี่เป็นเซ็ต10 บาทครับ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง ราคา6 บาทนะครับ ไปจ่ายตลาดเองครับผมมันก็จะได้หูราคา อันนี้ก็บักเขือขาดบ่ได้ครับพี่น้อง เทลงไปเมืองวัตถุดิบกันเลยครับ นี่ครับ ราคา10 บาทครับบักเขือ มา ทารุณทาเมืองไปกับบ่าวบาทครับ เมนูนี้สิออกมาหน้าตาสีสันสิน่ารับประทานขนาดไหนครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ ได้มากกับล้างทำความสะอาดก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เบิ่งราคาสำตอนนี้จักบาทเนาะ นั่น60-70 บาทได้อยู่เนาะ ขาวจูนพูน ล้างทำความสะอาดแล้วก็สิได้หั่นพี่น้อง อุ้ย มีดก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ย
มีขนอยู่ถอนขนออกนำแน่เด้อ
มีแค่มองนั่นแหละมอง อันนี้มันยังไง ไก่พันธุ์จังสิ
เวลากินมันสิบ่ต้อง
มันสิบ่ได้แข็งเอ็นท้องมันเนาะ
ดึงออก ดึงออกก็แล้ว
เนื้อหลายแฮงพี่น้อง แซ่บก็ต่างๆกันอยู่ดอกกับไก่บ้านไก่บ้านก็สิมีความเหนียว แต่เนื้อเพิ่นก็สิแน่น กว่าไก่บ้าน โอ้บ่แน่นคือไก่บ้าน มีดบางใหญ่กับบ่มีกับเขาดอก มีเป็นมีดผ่าครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวยาก
สาวน้อยว่าสิไลฟ์สดเด้อพี่น้องช่วง ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ
ปีใหม่เหรอ
บ่แน่ใจว่าเขาสิกินก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่เพราะว่าถ้าเบิ่งพี่สาวว่าเพิ่นสิกินมื้อใด สิลงมามื้อใด อย่าลืม มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยบ่าวบาสแหน่เด้อจ้า
พูดคุยกันได้
สิไลฟ์สดครั้งแรกค่ะ คือช่วงบ่ก่อนปีใหม่อาจสิก่อนปีใหม่ค่ะพี่น้องเพราะว่าหมู่ลงมา สิได้ พูดคุยกัน ผู้ใดว่างท่านใดว่างก็เข้ามาให้กำลังใจสาวน้อยบ่าวบาสแหน่เด้อช่วงไลฟ์สด สิลองไลฟ์เบิ่งค่ะ บ่ทันเคยไลฟ์สดพอเทื่อเนาะบ่าวบาส
แม่นครับ มันก็สิเป็นตื่นๆอยู่ดอกพี่น้อง ยันหลุดปากคำหยาบกับหยังออกมาเป็นตาหัว
เพราะว่าสาวน้อยกับบ่าวบาส กับสาวน้อยเว้าบ่ค่อยม่วนกันปานใดดอกพี่น้องเว้าไปนำบางเทื่อก็ด่ากันไปนำจั่งซี้นะ หลุดปากแหน่จักหน่อยบ่ได้แบบว่า ไพเราะเพราะพริ้งปานใดบางเทื่อตามสไตล์ เทื่อก็เว้าม่วนได้อยู่สำหรับสาวน้อยเว้ากับบ่าวบาสเว้าม่วนได้อยู่แต่เวลาสาวน้อยเว้าม่วนบ่าวบาสบ่มักเดะบัดนี้ สิมากวนใส่พอกวนใส่สาวน้อยก็เป็นคน เว้าม่วนม่วนบ่มัก
คนปากแปร
บ่มักก็สิจัดหนักเท่านั้นแหล้วนิสัยสาวน้อยนั่น
เฮ้ย จัดหนักในเรื่องใดครับ
ในเรื่องร้ายค่ะ
ฮ้ายบ่ อืม
ในอย่างอื่นคิดว่าหนักบ่ล่ะซั้น บ่าวบาสก็จัดสาวน้อยหนักคุมื้ออยู่เดะล่ะ
โอ้ยอย่าไปบอกหาหลายตัวโอ้
<laughs> เอ้ยอย่าเว้าหาพี่น้องอีหลีเรื่องจริง
บ่เคยมี
จัดหนักคุมื้อโลดบอกบ่พอพอพอเลยก็บ่พอบ่เชื่อคนหยังจั่งมักโลภเอาแท้
บ่โอ้ยบอกคือ
มักโลภเด้อบ่าวบาสสาวน้อยสาวน้อยบอกเลยบ่าวบาสมักโลภแรง
โอ้ย บ่ ตัดออกเคสนี่
บ่ต้องตัดเลย
มาครับพ่อแม่พี่น้องล้างผักครับเพื่อทำเมนูอาหารออกมาให้พี่น้องสู่พี่น้องกินนะครับ บักเขือ
เฮ็ดอิหยังล่ะบ่าวบาสมื้อนี้
อ่อมไก่ครับผมอ่อมไก่มา ข่าไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่
สิกินอิหยังดอกพี่น้อง
จะกินยังดอกเลยอยากซดน้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งราคา6 บาทครับพี่น้องหลายแห้งเลยนี่ มาล้างไป ทำเมืองตอนทำอีกเทื่อนึงเลยพี่น้อง ตำพริกตำพายพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้สาวหน่อยเพิ่นได้รับประทานครับ สวัสดีวันสายๆของวันที่25 ธันวาคม 2567 นะครับ Merry Christmas นะครับผม
เราเสร็จแล้วก็ปากแปรขึ้นมาทันทีเลย
หรือว่า Happy New Year แล้วจากตำพริกนี่ก็สิคั่วโอ้ยเหลือ2เม็ดเท่านั้นละว่านี่ตำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครกหน่อยครับครกตื้น นะตำแหลกหลายบ่ดีดอกครับมันบ่ได้ยำ ขณะนี้ไฟลุกเรียบร้อยมาพี่น้อง
ปานเว้านิทานเอาโลดอ่ะ
ย่อมสละหม้อขาวครับ
ไปเร็วๆมันสิไหม้ หม้อกว่าเก่า ใส่น้ำมันนิดหน่อย
จ้าไม่ต้องอันนี้หรอก ให้แค่มีน้ำหล่อเลี้ยงอ่ะขัวไก่ซะก่อนพี่น้อง ไก่นี่ก็มันเพิ่นหลายอยู่มันไก่พันธุ์ วัตถุดิบ ตอนนี้ก็ขัวไก่เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยว หลังจากนี้ก็บ่าวบาสสิได้เติมน้ำครับผม เติมน้ำแล้วก็ใส่พวกผักพวกหยังปรุงเครื่องครับ มาครับเติมน้ำกันครับ เติมแค่พอซดนี่แหละพี่น้อง1ขวดครับหรือ1ลิตร ครึ่ง ใบมะกรูดพี่น้องใส่ไปเลยครับ สูตรไผสูตรมันครับ นี่ก็จะเป็นตะไคร้นะครับ ใส่ไปพี่น้อง สีสันก็เริ่ม สวยสดงดงามครับ รอพดแล้วก็สิได้ใส่อันนี้ครับพี่น้องใส่ผัก ปรุงเครื่องกันอีกทีนึงครับผม รอหม้อพดสักพักหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องเตาฟืนก็ สาแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกครับ อันนี้ก็เป็นผักที่เตรียมไว้ครับไว้ลงหม้อ3อย่างเลยครับพี่น้อง ถือว่าพูนพระถาดเลยครับ ผักหลายๆกินเขาก็หยังก็แซ่บพี่น้องถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ พี่น้อง บักเขือสุกยากก็เขาครับเราใส่ไปก่อนเลยครับบักเขือ ถ้าบักเขือเริ่มได้ที่เราค่อยใส่ผัก ที่โดนความร้อนแป๊บเดียวก็สุกก็ อย่างผักกวางตุ้งครับ ผักชีลาว โดนความร้อนแป๊บเดียวก็สุก แต่บักเขือนี่ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยนึง หอมหอม แกงอ่อมไก่ ใส่ผักรวมมิตร มาครับพ่อแม่พี่น้องปรุงเครื่องครับผม เดือดแล้วครับ มีหยังมากมายนะพี่น้อง ผงนัวครับผงนัว อันนี้ก็จะเป็นรสดีครับผม เพิ่มความ นัวไปอีกอย่างหนึ่งครับผม น้ำปลาร้าสักเล็กน้อย น้ำปลาร้าต้มสุกครับผม กล่องก็สิมืดๆนะครับ ขออนุญาตชิมรสชาตินิดนึงครับพี่น้อง เริ่มจะได้ที่แล้วครับ เผ็ดน้อยๆครับเผ็ดอยู่ปลายลิ้นนี่นะพี่น้อง <coughs> ไป นี่ก็จะเป็นผักส่วนที่เหลือครับผมใส่ไปเลยพี่น้อง เต็มหม้อบูลู่พี่น้องเอ้ยผักเพิ่นหลากหลายแฮง อ่อมไก่ ใส่ผัก หลากหลายชนิดพี่น้อง น้ำก็สีกันแขนแหน่จั่งซี้แหละ สิเข้าเครื่อง พี่น้อง หอมห่วยๆเลยหอมผักชีลาว ตอนเต็มหม้อ นะ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่ง ข้าวคั่วครับผม ใส่ไปเลยครับ แกงอ่อมต้องมีข้าวคั่วปิดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ กะซั้นเขาบ่เอิ้นแกงอ่อมครับผม เพราะว่าถ้าใส่ข้าวคั่วไปแล้วก็สิเฮ็ดให้ แกงเข้มข้นขึ้นครับผม สิมีความข้น ความหอม จากข้าวที่คั่วไว้ ใส่อีกน้อยนึงครับผม ใส่แล้วก็สิปรุงหม้อเด้อพี่น้อง เป็นตากินแฮงพี่น้อง มาเบิ่งไปนำกันนี่พี่น้อง กล้องอาจสิมืดครับย้อนแสงแสงแห้งล่ะ ไป รอขึ้นโต๊ะอีกพี่น้อง มาครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงอ่อมไก่ใส่ผักรวมมิตร นี่ครับ ผักกะสิหลายเนี่ยครับ ตอนกะหลายนะพี่น้อง มากินข้าวช่วงสายๆนำกันพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ ไปรดน้ำบักแตงโมมาครับ เห็นดินมันแห้งๆก็เลยสงสารแตงโมเลยไป รดน้ำให้เพิ่นพอมีความชุ่มชื้น บางคนอาจจะว่า รดเฮ็ดหยังครับบางทีมัน ก็ต้องอันนี้นะครับ ได้ฮอดขวัญมาพี่น้องอะ ง่ายๆครับสำหรับ สายๆของเมนูนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เมนูแกงอ่อมไก่ครับผม ใส่ผักรวมมิตรหลากหลายชนิดครับผม กินข้าวกินน้ำกับบ่าวบาสาวน้อยครับมื้อนี้ นี่ก็เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับข้าวใหม่ของปีนี้เด้อครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับเมื่อคลิปจบแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผม ติดตามคลิปหน้าบ่าวบาสาวน้อยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ